พิมนะคะ นางสาวไทยลำปางประจำปี 2568 ค่ะ วันนี้พิมก็อยู่ที่โรงพยาบาลธีรพรนะคะ ก็ได้เข้ามา consult กับคุณหมอเรื่องการทำศัลยกรรมหน้าอกค่ะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยพิมเคยเป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งนะคะ แบบ หนักกว่านี้ประมาณ 15 กิโล แล้วทีนี้เนี่ยพอเราน้ำหนักลดร่างกายกล้ามเนื้อไขมันก็ลดลง แต่พอมันลดลงแล้วเนี่ยการใส่เสื้อผ้าหรือว่าสรีระของร่างกายมันลดลงด้วย มันก็เลยใส่เสื้อผ้าได้ไม่เต็มที่เท่าเมื่อก่อน เราก็เลยอยากที่จะมีสรีระที่มัน balance กันมากขึ้นค่ะ ใช่ ก็ไป search มาหลาย ๆ ที่นะคะก่อนที่จะตัดสินใจมาที่ธีรพรค่ะ เพราะว่าที่ธีรพรเมื่อก่อนเป็นคลินิกค่ะ แต่ว่าตอนนี้กลายมาเป็นโรงพยาบาล ด้วยคำว่าโรงพยาบาลนะคะ ต้องมีมาตรฐานก่อนที่จะเป็นใช้คำว่าโรงพยาบาลได้ และคุณหมอที่เนี่ยค่ะก็เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแตกต่างกันไป และเป็นอาจารย์แพทย์ด้วย ก็เลย ตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยมา เห็นข้อมูลใช่ไหมคะ แล้วก็ได้มาเข้ามา consult กับคุณหมอ แล้วคุณหมอเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับพิมพ์เยอะมากในการทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วคำถามที่พิมพ์ถามคุณหมอเนี่ย คุณหมอตอบได้ทุกตรง แล้วก็ทำให้พิมพ์รู้สึกว่าโอเคเราเชื่อมั่น ในมาตรฐานของโรงพยาบาลธีรพร ในมาตรฐานของคุณหมอแมน เราก็เลยโอเค ยอมที่จะทำตรงนี้ เพราะคุณหมอเก่งค่ะ
ก็ซิลิโคนที่เราใช้วันนี้มันจะเป็นโมติว่านะครับนะเนื้อนาโนซิลนะครับ ก็คือมันจะมีความ แข็งแรงมีความป้องกันพังผืดนะครับ แล้วเราเสริมเนี่ยเราเสริมเป็น dual plane ใต้กล้ามเนื้อครึ่งบนใต้กล้ามเนื้อครึ่งล่างใต้เนื้อนมเนี่ยมันมีความธรรมชาตินะฮะธรรมชาติ แล้วก็ ความป้องกันการเกิดพังผืดนะครับนะ มันก็จะได้มีความรูปร่างที่แบบเข้ารูปหรือเหมาะสมกับตัวคุณน้องพิมพ์นะฮะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นที่จะ ได้เป็นลูกสาวของโรงพยาบาลธีรพรค่ะ แล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้าหรือว่าได้มีสรีระที่เราต้องการ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ วันแรกที่ออกมาเนี่ยมันก็ยังมีความตึงยังมีความเจ็บใช่ไหมคะ แต่ว่าฟื้นตัวได้ไวมาก แล้วก็คุณหมอผ่าแผลแค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึก เหมือนที่คนอื่นเขาบอกว่ารถบรรทุกทับ เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เรารู้สึกแบบแป๊บเดียว แต่ว่ามีพยาบาลดูแล มีพี่ๆดูแลค่ะ ก็อยากให้ทุกคน รอนะคะว่า จะเป็นแบบไหน แต่มั่นใจแน่นอนว่ามันจะมา ในรูปร่างที่สวยงามค่ะ